สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะคะ ชุดสามตัวตรงค่ะ แนวทางรางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัว สลากกินแบ่งรัฐบาล และ แนวทาง เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้ค่ะ สามศูนย์สอง แปดศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า แปดศูนย์หก ห้าสองสี่ เจ็ดสี่เก้า สองห้าหนึ่ง หนึ่งหกสอง ศูนย์เจ็ดสี่ ห้าแปดสอง ห้าแปดสาม และสี่แปดหกค่ะ งวดนี้ก็ชอบเลขห้า เลขสาม แนวแนวนี้นะคะ เลขแปดด้วยค่ะ มีห้าแปดสามด้วยนะคะ สามตัวตรงของเรา ส่วนเลขศูนย์นั้นมีเยอะเลยนะคะ สามศูนย์สอง แปดศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า แปดศูนย์หก และศูนย์เจ็ดสี่ค่ะ หรือว่าศูนย์จะมาอีกนะคะ งวดนี้มาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวพอใกล้วัน ค่อยเน้นกันอีกทีนะคะ ตอนสรุปว่า จะเน้นเลขอะไรกันดีงวดนี้ อย่าลืมติดตามชมตอนสรุปด้วยนะคะ หวย รัฐบาลไทย แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ วันนี้ก็เอาชุดสามตัวตรงมาให้ เพื่อนๆชม กันเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชมตอนสรุปอีกทีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมค่ะ ไว้พบกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ